วิธีตั้งค่า Facebook ไม่ให้คนอื่นมาเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่การตั้งค่าของ Facebook นะครับ เพื่อนๆนะครับกดตามได้เลย กดไปที่ Facebook กดขีดสามขีด ในหน้านี้ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดการตั้งค่า เมื่อเรานะครับเข้ามาที่หน้าของการตั้งค่า Facebook ได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่เมนูการตั้งค่าโปรไฟล์ กดเมนูความเป็นส่วนตัว เมื่อเราอยู่ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาหาเมนู ใครสามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนของคุณได้ ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอเมนูนี้แล้วก็ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้ปรับในหน้านี้เป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าเราปรับคำขอเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วนะครับ ความแตกต่างคือคนอื่นนะครับที่ไม่มีความเกี่ยวข้องบัญชี Facebook ของเรานะครับ จะไม่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนกับเราได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างหลังจากที่เราปรับตั้งค่าตามคลิปนี้แล้วนะครับ อ่านี่นะครับตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดคนอื่นไม่มีความเกี่ยวข้องกับบัญชี Facebook เรา เขานะครับจะไม่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนกับ Facebook เราได้นะครับ มันจะไม่มีปุ่มให้เพื่อนๆเลยเนาะ จะมีเฉพาะปุ่มกดติดตาม คนอื่นนะครับสามารถกดติดตามบัญชี Facebook เราได้เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าได้เลย วิธีนี้นะครับเป็นวิธีใหม่ หลังจากที่ Facebook เนาะอัปเดตปุ่มกดต่างๆนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการล่าสุดจะได้ง่ายต่อเพื่อนๆเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ